บ้านกันทุกคน แต่งหน้าสวยขนาดนี้จะมีใครฉุดเราเข้าป่าไหมนะ <laughs> ใช้เดียว
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะเบลพาทุกคนมาเจอกันที่ทุ่งนาอีกแล้วนะคะ วันนี้เบลจะมาเก็บมะกอก ป้าเบลไม่อยู่นะคะ ทุกคนแกไปดูแลคนป่วยอยู่ที่ ใกล้ๆกับหนองคายนะคะไม่ป้าไม่อยู่พี่เตยก็เลยบอกให้เบลเอาข้าวมาให้น้องหมาด้วย แล้วก็เอาอาหารมาให้ปลาด้วยนะคะ แล้วก็แวะมาเก็บมะกอกไปส่งให้ลูกค้าด้วยนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้หมามีแค่ประมาณ4ตัวเนาะอีตัวพ่อมันที่มันชอบเห่าเบลบ่อยๆไม่รู้มันหายไปไหนไม่ใช่เขาเอายาเบื่อมันแล้วเหรอทุกคน <laughs> มันชอบเห่าไงปากมันแบบเห่าเว้ย นะลูกเขาก็จะอยู่กันเป็น family เลยนะคะ ทุกคนขาก็จะมีแม่1ตัวพ่อ1ตัวแล้วก็ลูกประมาณ3ตัวลูก2ตัวนั่นน่ะมันก็เป็นวัยเดียวกันนะถ้าตัวโตสุดก็กินเก่งสุดนะทุกคนตัวเล็กๆเนี่ยกินข้าวไม่ทันเพื่อนโดนกัดโดนอะไรก็เลยตัวผอมแบบนี้แหละ
ทุกคนเบลมาเก็บมะกอก ไปส่งนะ มาอยู่ที่ทุ่งนา วันนี้ฉายเดี่ยวเลย ตรงนี้ตรงนู้นก็จะเป็นต้นมะกอกที่อยู่ข้างบน นี่ ต้นใหญ่มากเขาก็จะร่วงลงมานะทุกคน นี่ตรงนี้ วันนี้เอาอาหารมาให้หมาด้วยแล้วก็มาเก็บมะกอก ตั้งเยอะเลย ความจริงเยอะกว่านี้แต่ว่าถ้าเราเก็บไปก็กินไม่ทันเนาะ ก็เลยไม่ได้เอาไปเยอะทุกคนอยู่ในช่องฟิตก็แบบ เต็มคาราเบลเลย เราก็เลยมาเก็บแค่นิดเดียวนะคะ ป้าเบลไม่อยู่แกไปดูคนป่วย ลุงแกป่วยเข้าโรงพยาบาลอยู่ที่ เขาเรียกอะไรอะอยู่ใกล้ๆหนองคายนั่นแหละทุกคน ป้าไม่อยู่เบลก็เลยมาคนเดียววันนี้ เอาอาหารมาให้ป้าด้วย ก็มาให้อาหารน้องหมาด้วยนะคะเบลฝากเด็กๆไว้กับพี่เตยอยู่ที่บ้าน ได้มะกอก เต็มถุงเลยแล้วก็จะกลับบ้านกันทุกคน แต่งหน้าสวยขนาดนี้จะมีใครฉุดเราเข้าป่าไหมนะ <laughs> ชายเดียวอยู่ในป่าคนเดียวนะคะทุกคน มันก็เป็นแบบว่าเสียวสันหลังวาบๆอยู่นะ <laughs> กลัวว่าจะมีอะไรมาฉุดเรา <laughs> ขนลุกคักปูเอ้ยมาหน้าผู้เดียวค่ะเทิงย่านผีหลอกเทิงย่านคน คักบ่บาดนี้ ไป รีบกลับบ้านกันดีกว่า ไม่งั้นเราจะโดนฉุดนะคะทุกคน
วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ วันนี้เบลก็ไม่ได้พาลูกไปส่งโรงเรียน แล้วก็ไม่ได้พาไปเที่ยวที่ไหนเลย การเที่ยวของเราก็คืออยู่ที่บ้านเนี่ยแหละ เด็กๆเขาก็ enjoy การอยู่ที่บ้านนะทุกคน เมื่อวานเนี่ยเบลทำบ้านให้ฟักทองเบลทำค้างไว้แล้วทีนี้ มันสูงเกินไปแล้วรู้สึกว่าถ้าลมพัดมามันต้องล้มแน่นอน ถ้าเราจะทำสูงมากๆอ่ะ คือไม้เราต้องสูงแล้วก็เราก็ต้องขุดหลุมให้ลึกลงไปอีกนะคะ ทุกคนคะเบลก็ได้ขุดหลุมให้ลึกลงไปอีกใช่ไหมแล้วก็เอาไม้ให้มันต่ำลงนะทุกคนก็เลยได้ประมาณนี้ ความสูงประมาณนี้ค่อนข้างที่จะโอเค ถ้าน้ำกับดินแล้วก็เสาอยู่ด้วยกัน ถ้าเขา ยึดใส่กันแล้วอ่ะเขาจะแน่นมากทุกคน อันนี้เป็นประสบการณ์ที่เราทำคอกไก่มา เรารู้สึกว่าถ้าดินมันแบบว่ากับน้ำผสมกันต้องใช้เวลาสักนิดนึงมันก็จะยึดเข้ากับเสาที่เราตั้งไว้นะทุกคนค่ะเบลก็จะทำเป็นแบบเป็นบ้านให้เขาเลยนะทุกคนจะทำแบบว่า แบบเป็นคานไม้อะทุกคนไม่ได้ทำแบบเป็นแบบสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมเป็นอะไรแบบเหมือนแบบต้นคริสต์มาสนะคิดตอนแรกคิดว่าจะทำแบบนั้นแต่คิดไปคิดมาดูมุมแล้ว วัดองศาไปมาแล้วไม้เม้ยอะไรเราก็มีไงทุกคนเบลก็เลยว่าเอ้าทำเป็นบ้านแล้วกันถ้าเขาเลื้อยขึ้นไปข้างบนใช่ไหมแล้วใบมันจะปกคลุมให้มันเป็นหลังคาทุกคนมันก็จะสวยนะเบลว่า <laughs> เบลจินตนาการล้ำเลิศมากเลยนะคิดเมื่อคืนน่ะ ทุกวันนี้ไม่ได้นอนคิดอะไรแล้วเวลาตอนกลางคืนน่ะเวลาที่เบลทำอะไรค้างไว้อะเบลก็จะจินตนาการในความคิดเบลตอนกลางคืนบางทีเก็บไปฝันอย่างนี้ก็มีนะทุกคนฝันว่าในความฝันว่าตัวเองอ่ะได้ตื่นขึ้นมาทำนู่นนี่ไม่ใช่เบลละเมอตื่นขึ้นไปทำเหรอทุกคน <laughs> เบลละเมอแบบตื่นขึ้นไปทำหรือเปล่าเบลคิดตอนกลางคืนน่ะว่าอยากจะให้มันออกมาเป็นอย่างนี้ออกมาเป็นอย่างนั้นมันต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้นะทุกคนเก็บไปฝันด้วยบางทีอย่างเงี้ยบางทีเดินไปฝันว่าตัวเองเจองูอย่างงี้ก็มีโอ๊ยไปพบเจอรักแท้สะดุดเตะรักแท้เขาป้าซ้ำ <laughs> เพราะว่ากลัวทุกคน <laughs> เป็นคนกลัวงูโดยแบบว่าเห็นไม่ได้แค่เห็นแค่ลายมันแบบเบลก็กลัวแล้วอ่ะทุกคนในความฝันเราก็แบบวิ่งหนีบ้างอะไรบ้างบางทีก็เตะงูด้วยนะคะฟงด้งเข้าไปในป่า <laughs> เนื้อคู่เบลหายกริบเข้ากลีบเมฆไปเลยค่ะ <laughs> จากที่แบบจะมีรักแท้นะสรุปไม่มีทุกคนเตะเขาก่อนเขาก็เลยยานเข้าไปซ้ำ <laughs> รุนแรงเกินไปถ้าจะรักกับเบลนะทุกคนเราอยู่ในโหมดแบบว่าผ่านประสบการณ์มาเยอะแล้วนะชีวิตรักคู่ของเรามันก็เลยแบบจะต้องแบบ hardcore สักนิดนึงนะ <laughs> อันนี้หยอกเล่นนะคะถ้าเจอเบลจริงๆอ่ะโอ้ยเขาก็เป็นคนโรแมนติกคนหนึ่งนะแล้วแต่อารมณ์ บางมื้อ hardcore บางมื้อก็โรแมนติก แล้วแต่อารมณ์นะจ้า มื้อใดเป็นเมนส์ โอ้ย กูว่าแม่นอันเจ้าสายฟ้า <laughs> เขาเรียกอะไรนะ เทพเจ้าแห่งสายฟ้า คำรามบึมบั่มลงมานะ โอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเดย์ฉัน <laughs> ตอนแรกอะเบลตั้งเสาไว้ประมาณ 5 เสานะทุกคน แต่ตั้งไปตั้งมารู้สึกว่าถ้าตั้งไว้ประมาณ 5 เสามันจะไม่พอ เบลก็เลยเอาเสาที่ 3 เสาที่ 6 อะมาตั้งไว้ตรงกลางด้วย แล้วก็ทำให้เขาแบบว่าดูสวยงาม แล้วก็มั่นคงมากยิ่งขึ้นเนาะ ถ้าสมมุติว่าลูกฟักทองมันโตเหมือนที่ทุกคนพูดอะ มันค่อนข้างที่จะหนัก เราต้องมีความแข็งแรงให้เขาสักนิดหนึ่ง เบลก็จะเอาลวดที่ว่ามันเป็นเหล็กนะทุกคน เราสามารถใช้คีมหนีบแล้วก็ดึงแล้วก็หมุนให้มันแบบยึด มันจะอยู่ดีมากเลยทุกคน แล้วเหล็กอะมันก็จะอยู่คงทนกว่าเชือกฟางนะทุกคน งานนี้ทำคนเดียวไม่ได้ ต้องเรียกหลานมาช่วยค่ะทุกคนค่ะ ถ้าเอิ้นอดินมาจับให้ บอกเลยว่าอดินน่ะจับบ่ผ่านแน่นอน <laughs> แล้วแบบลูกก็ตัวแบบว่าเขาจับอะไรเขาจะไม่เข้าใจอะทุกคน เบลก็เลยแบบว่าต้องเรียกหลานให้น้องตังมาช่วยนะคะ น้องตังเนี่ยเขาจะรู้งานพวกงานแบบทำกิจกรรมกลางแจ้งมาช่วยงานผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะ number one มากหลานเบลอะ เขาจะชอบงานที่แบบเป็นลุยๆอะนะ เวลาเรียกให้ช่วยแบบงานทุ่นแรงน่ะ หลานเบลเนี่ยที่หนึ่งเลย อันนี้เรื่องจริงนะทุกคน เขาใช้ง่ายมาก เนี่ยเวลาที่แบบว่าเราเรียกให้ใช้อะไรหันปั๊บ แต่ว่าพ่อแม่เอิ้นนี่เงียบกริบบอกเลย <laughs> แต่ถ้าเป็นคนอื่นเรียกเนี่ย โอ้ย แล่นดังหันเลย แต่ถ้าเป็นแม่เป็นพ่อเอิ้นนี่ มึงเอ้ย เว้าอยู่หั่นล่ะ วันคนหูหนวก <laughs> อันนี้หยอกเล่นนะคะ หลานเบลก็ใช้ง่ายนะทุกคน ก็เราก็นี่แหละเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแบบธรรมดาทั่วไป เหมือนๆกันก็ใช้ มีอะไรก็ใช้อะไรแบบนี้แหละทุกคน ก็ธรรมดาทั่วไปนะคะ เห็นไหม เวลาที่เรายึดยังไม่แน่นน่ะ พอเราปรับลงมาต่ำอ่ะ เบลเป็นคนตัวสูงนะทุกคน เบลสูง 160 เวลาที่เราจะเข้าไปในสวน มันก็ต้องก้ม มันก็ร่วงลงมานู่นนี่นั่น กว่าจะผ่านตรงนี้ไปได้ก็คือแบบโอ้ย ล้มตำชนหัวเบลบ้างเนี่ย บางทีก็โมโหก็เหมือนกันนะ
เฮ็ดบ้านให้มันแหมแม่ มันเป็นหมากแหมแม่น้อย ตั้งหลายหนึ่ง เออ ก็เลยว่าเอาตัวผู้มันมาแตะใส่ดอก มันเป็นตาดกแหม มันเป็นทุกขอเลยเด้ ดกคือหยังนี่พุ้นน่ะแม่น้อย เป็นตรงเป็นตรงอยู่ เออ เออ เลยบอกเขาเฮ็ดแต่ว่าเฮ็ด ปลูก หนูสิปลูกอันถั่วฝักยาวกับบักแตง ปลูกกินนี่เราแม่น้อย ขายบ่ได้ทันกิน หนูกินดอก หนูกินเก่ง แม่น ซั่วสิล้างออกแม่น้อย แช่อยู่ 8 ชั่วโมง แม่น้อยเด้ เฮ็ดหยัง <laughs> หญ้าอิ๋วมันปลูกไว้ว่ามันติ ตังมาเอาผ้าให้แม่น้อยได้ละ <laughs> ตัง แล้วมาเอาผ้าผืนสีเทาให้แม่น้อยนะ
คุณแม่เพื่อนบ้านก็เข้ามาทักทายนะคะ แกสงสัยว่าเบลนั่งทำอะไรอยู่คนเดียว แต่ละวันนี้เบลก็ทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลา ไม่เคยได้หยุดนิ่งเลย แกบอกว่าไม่เคยเห็นเบลนั่งอยู่เฉยๆเลย เบลก็ทำอยู่งั้นก็แก๊กๆของเบลไปนะคะ วันนี้ก็ทำบ้านให้ฟักทองนะทุกคน ด้านบนเบลก็จะทำแบบว่าเป็นตารางสี่เหลี่ยมให้เขาด้วยนะคะ เพื่อที่จะแบบว่าเวลาที่ลูกมันออกมาใบมันก็จะปกคลุมข้างบนใช่ไหม ลูกมันก็จะย้อยลงมาตามช่องที่ว่าเราทำไว้ให้เขา ไม่รู้มันจะย้อยลงมาไหม อันนี้คิดไปเฉยๆนะทุกคนว่าเขาน่าจะย้อยลงมาแหละ มันน่าจะสวยอะไรเงี้ย เราก็เลยทำให้มันเป็นประมาณนี้นะทุกคน ส่วนด้านบนที่ว่าเบลเอาไม้ขึ้นไปเป็นตารางให้เขา เบลจะเอา cable tie นะคะทุกคนค่ะเอามารัดไว้เพื่อความแน่นหนาอีกทีหนึ่งเนาะ เพราะว่าลวดเบลอะเบลซื้อมา10บาทใช่ไหมทุกคนได้นิดนึงเบิดแล้วค่ะทุกคนเบิดแล้ว10บาทปื๊ดแพงเนาะ <laughs> เบิดแล้วเราก็เลยแบบขี้เกียจไปซื้อเบลอะมี cable tie เบลซื้อมาไว้ตอนแรกที่ว่าเบลทำตั้งแต่เบลฉาบปูนทำแท้งน้ำนั่นแหละแล้วก็จะเอามาไว้ทำกรงเหล็กอะไรด้วยมันกรงเหล็กเราซื้อ cable tie มามันเล็กไปกับกรงที่ว่าเราจะทำคอกไก่เบลก็เลยเก็บไว้พอเก็บไว้พอเราเอาลองเอามารัดตรงนี้มันใช้ได้ทุกคนนี่แหละมันไม่หายไปไหนถ้าเรายังเก็บไว้อยู่ เราก็จะได้ใช้งานต่อไปเรื่อยๆนะคะรัดเรียบร้อยแล้วเราก็จะเก็บรายละเอียดให้มันเรียบร้อยนะทุกคนฝั่งนู้นเบลก็จะทำเหมือนกันนะคะแล้วก็รัดเขาให้แน่นเลยแต่ว่าอีกฝั่งทางด้านกำแพงฝั่งทางด้านถนนน่ะเบลจะไม่ทำนะทุกคนเบลจะให้เขาเลื้อยขึ้นไปเลยแต่ฝั่งนี้รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะสวยเนาะแต่ฝั่งนู้นน่ะมันไม่สวยเวลาที่แบบเราเอา ตะข่ายไปใส่มันไม่เหมือนกันน่ะหรือว่าเบลต้องดูสถานการณ์ไปก่อนว่าเขาจะเลื้อยขึ้นมาด้านบนไหมทุกคน ดูสถานการณ์ก่อนก็เก็บรายละเอียดให้มันเรียบร้อยตัดองค์ตัดแบบว่าไอ้ที่มันยื่นออกมาน่ะนะแล้วก็ทำแบบนี้มันก็จะดูสวยงามทุกคนดูเป็นไงทุกคนให้คะแนนเบลกี่คะแนนดี10คะแนนเต็มเท่าไหร่อะ10คะแนนให้เบลเท่าไหร่เม้นมาหน่อยทำโครงให้เขาเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะลองเอาเครือของฟักทองเนี่ยมาเลื้อยขึ้นด้านบนอ่ะก่อนว่ามันจะอยู่ได้ไหมนะทุกคนค่ะอันดับแรกก็คือหาเครือไม่เจอใบมันเยอะเกินทุกคนใบมันใหญ่มากป้าเบลบอกว่าจะเอามาปลูกอะไรหน้าบ้านใบมันเยอะใบมันรกต้องเอาไปปลูกหลังบ้านแกบอกนะแต่ว่ามันได้ปลูกไปแล้วไงทุกคนมันก็โตขึ้นมาอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนพอเขาโตขึ้นมาแล้วเราก็ทำแบบนี้มันก็สวยไปอีกแบบเนาะเบลอะจะเอาเขา พยุงให้เขาขึ้นไปด้านบน ให้เขาขึ้นไปบนหลังคานะทุกคนว่าเขาจะขึ้นไปได้ไหม แต่พอลองทำดูแล้วอ่ะ คือเสามันห่างกันใช่ไหม เราต้องมีเสาประคองให้มันเป็นเหมือนแบบบันไดให้เขาปีนขึ้นไปได้ เพราะเขาไม่มีขาไงทุกคน มันไปเองบ่ได้นะ คือพี่เตยบอกเบลนะ ถ้าจะทำเราต้องทำตั้งแต่ตอนที่ว่าเขาเล็กๆอะทุกคน เขาเรียกอะไรอะ แขน ไอ้ที่มันเป็นเกลียวๆน่ะ พี่เตยเรียกว่าแขนนะทุกคน แขนของฟักทอง <laughs> ถ้าแบบว่ามันยังเล็กๆอยู่อะทุกคน มันกำลังที่จะแบบมีแขนมีขา มันก็จะค่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหม อันนี้ก็คือแบบมันไต่ยาวขึ้นไปแล้วอะ เราต้องหาเสามาวางไว้ด้านบน แล้วก็ประคองให้เขาเลื้อยขึ้นไปด้านบนนะทุกคน เขาก็จะเลื้อยขึ้นไปแบบ มันเหมือนมันมีชีวิตมากเลยนะทุกคน ต้นฟักทองนี่เบลยอมเลย เหมือนแบบดูไปดูมา เฮ้ย อีกสักพักมันก็สิมืนตาพึบใส่ฉัน แล้วก็สิบอกนำฉัน Hello Bel นึกจะพูดกับเบลอย่างนี้แหละ <laughs> แบบนั้นเลยนะ บิแลนมาเอาเบลโลดเด้อ บอกเลย <laughs> ตกใจนะทุกคนขาเนี่ย เบลก็จะเอาเสามาใส่เชือกฟาง อันนี้ไม่ได้แบบว่าฝังดินฝังอะไร ก็คือจะเอาเป็นเสาให้เขาเฉยๆ เหมือนเป็นบันไดให้เขาต่อขึ้นไปแบบนี้ แล้วเราก็จะเอาเชือกฟางนะทุกคนประคองแบบว่าไม่ให้เครือเขาอะหักกลางอากาศนะทุกคน ถ้าเราไม่ประคองเนี่ยมันหนักเกินไปเดี๋ยวเครือมันรับไม่ไหว เดี๋ยวมันก็จะขาดลงมาเนาะ ถ้าเราประคองแบบเนี้ยเบลคิดว่ามันก็น่าจะดีกว่า แล้วก็เอาเชือกฟางสีแดงๆนั่นแหละทุกคนรัดเข้าไว้นะจ๊ะ เขาจะได้อยู่แบบแข็งแรงทนทานนะ เห็นไหม ดอกมันก็มี มันออกลูกมาแบบหลายข้อมากเลยนะทุกคน บางเครือเกือบทุกข้อเลยนะที่เขาออกมา เบลก็แบบตื่นเต้นมากทุกคน เห็นฟักทองออกดอกออกลูก ป๊าด เราไม่คิดว่าตัวเองอะจะปลูกอะไรได้ขนาดนี้ทุกคน มันแบบว่าเกินต้านมากทุกคน แล้วแบบเบลไม่มีความรู้นะ แต่ว่าเบลจะเป็นเน้นเป็นคนถาม บ่มักอ่านเหมือนที่บอกนั่นแหละทุกคน อ่านหนังสือได้สองบรรทัดอยากนอนค่ะ เป็นแบบตาสะลึมสะลือจำไม่ได้ แล้วก็เบลจะถามพี่เตย พี่เตยแกจะความรู้แน่นเรื่องเกษตรนะทุกคน แล้วก็ถามพี่เตยถามป้าอย่างเงี้ย ก็จะบอกกันนะว่าทำอย่างนี้ทำอย่างนั้น เบลไม่รู้หรอกทุกคน ก็ถามเอื้อยเอาว่ามันเป็นจั่งใด มันเป็นไปมาจั่งใด แล้วก็จินตนาการเอาว่า เออ มันน่าจะเป็นอย่างนี้นะ ถ้าทำแบบนี้มันก็น่าจะดีนะ ลองผิดๆถูกๆไป แต่ว่าเรื่องแบบเนี้ยเราทำกินเองมันไม่ผิดไม่ถูกหรอกทุกคน เพราะว่าเราอะก็คือหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆไงทุกคน พี่เตยบอกว่าถ้าเขาไม่ติดลูกหรือว่าอะไรเงี้ย เราก็เอาลูกอ่อนของเขาน่ะ แบบว่าไปต้มหรือว่าไปทำแบบจิ้มกับน้ำพริก มันก็อร่อยไปอีกแบบนะ ถ้าสมมุติว่าเขาไม่โตอะไรแบบเนี้ย เออ มันก็ดีไปอีกแบบนะ เบลใช้เวลาอยู่ตรงเนี้ย 1 วันเต็มๆเลยนะทุกคน คือเบลอะตื่นมาก็ทำนู่นทำนี่ให้ลูกใช่ไหม เบลก็ปั่นผ้า ซักผ้าเรียบร้อยตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้วก็ปั่นผ้าแล้วก็ตากผ้านะคะ ทุกคนค่ะ ตากผ้าเสร็จเรียบร้อยเบลก็หากับข้าวให้ลูกทำนู่นทำนี่จัดแจงให้เขาแบบอิ่มหนำสำราญเขาก็เล่นตามภาษาแล้วก็มาขุดหลุมแบบว่าทำคานทำอะไรเรียบร้อยเนี่ยกว่าจะเสร็จเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มบ่ายแล้วนะน้องอนาก็เริ่มแบบมาอ้วนอัวแล้วทุกคนหิวปื๊ดสิบ่แม่นเอาลูกสิบ่ได้เอาลูกไปปล่อยวัดติค่ะทุกคนค่ะกินข้าววันละ8มื้อ <laughs> ยิ่งแบบว่าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยอยู่บ้านแม่หิวแม่หิวอยู่โรงเรียนลูกทำยังไงวะเบลไม่เข้าใจเหมือนกัน เดินหาของกินทั้งวันนะทุกคนเดินไปเจอมาม่าเบลซื้อมาม่ามา2ห่อแม่หนูอยากกินต้มมาม่าเบลเอากล้วยมาวางไว้พี่อดินเนี่ยกินกล้วยน้ำว้าทุกคน5ลูกป้าดกินกล้วยน้ำว้า5ลูก <laughs> สุดยอดเลยเรื่องกินเนี่ยเด็ก2คนนี้ก็คือแบบอิ่มหนำสำราญแห้งค่ะก่อนที่เบลจะมาทำอันนี้กว่าจะเสร็จน่ะก็คือทำกับข้าวให้ลูกเบลก็ไปต้มมาม่าใส่ผักใส่ไข่ใส่อกไก่เนาะเราก็แบบว่าให้ลูกกินเส้นมาม่าใช่ไหมวะไม่ได้ให้กินบ่อยขนาดนั้นนะทุกคนมาม่าก็คือแบบว่าบางวันบางอาทิตย์แล้วแต่แบบว่าเราไม่ได้แบบขนาดนั้นตัวเบลเองอ่ะตอนนี้เบลชอบกินแบบซุกี้เอาผักไปลวกแล้วจิ้มน้ำจิ้มซุกี้ใส่ไข่ใส่อกไก่รู้สึกว่ามันอิ่มมากมันเลิศสแมนแตนเลยนะทุกคนไข่นี่เขาบอกกินเยอะๆมันจะได้อิ่มพอเราอัดโปรตีนเข้าไปเยอะๆเราจะไม่รู้สึกหิวเลยถ้าเราปรับการกินแบบนี้ไปเรื่อยๆยิ่งถ้าเราทำงานสวนนะปะโถเบลจะบ่ได้ไปประกวดนางงามพุ่นติเนื้อคู่กะสิแล่นมาหาเบลในความฝันนี่ประมาณ10-20ตายกูสิบ่ได้ไปลี้อยู่ไสล่ะเนาะ <laughs> นะพูดไปจินตนาการไปอีกแล้ว <laughs> ทุกคนว่าเป็นไงพอเราเอาเสามาตั้งมันก็ดูรกๆไปหน่อยเนาะแต่ก็ต้องทำใจนิดนึงรอให้เขาเลื้อยขึ้นไปด้านบนเราค่อยมาจัดแจงเขาอีกรอบหนึ่งทุกคนตอนนี้อาจจะดูแบบ ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะในความรู้สึกเบลนะทุกคนแต่มันก็โอเคแหละพอเราทำไว้แบบนี้แล้วก็เลิศเลิศอยู่ทุกคนโอ้ทุกคนคะทำไปทำมาลืมไปเลยว่าวันนี้ตัวเองยังไม่ได้กินกาแฟก็เลยแบบให้หลานชายคนเล็กเขาเดินกลับบ้านก็เลยบอกว่าสั่งกาแฟมาให้พี่เบลหน่อยพี่เตยก็เลยเอากาแฟมาส่งตอนประมาณบ่าย 3ทุกคน <laughs> กินกาแฟประมาณบ่าย 3ค่ะแต่ว่าก็นอนหลับดี ดีกาแฟยังก็บ่รู้ว่ามันใส่ยานอนหลับค่ะก็ยืนคุยกับพี่เตยว่าโอเคไหมอะไรอย่างนี้ก็ถามเบลก็นั่งถามพี่เตยว่าเวลาที่แบบเราจะเอาดอกตัวผู้กับดอกตัวเมียมันไปจิ้มกันเนี่ยมันจะเป็นยังไงเบลไม่เข้าใจเลยนะดอกผู้ดอกเมียมันคืออะไรพี่เตยก็แบบชี้ให้ดูอธิบายให้ดูเบลว่ามันก็เหมือนกันพี่เตยก็แบบมันไม่เหมือนกันนี่ถ้าเป็นดอกตัวเมียมันจะมีอ้อรอบ อ๋อเหรอ มันจะมีแบบตุ้มๆนะทุกคนเป็นลูกมันออกมาเลย แต่ถ้าเป็นตัวผู้มันจะมีแค่ดอก เบลก็ไม่เข้าใจ พอไปเห็นจริงๆ เออ มันใช่จริงๆอะ แล้วแกก็อธิบายให้เบลฟังว่า เออ ถ้ามันเป็นดอกแล้วตัวผู้มันบานออกมา ถ้ามันบานพร้อมกันก็เด็ดดอกผู้มาแล้วก็มาจิ้มจิ้มจิ้ม ป๊าด มื้ออื่นฉันจะได้ฟีเจอริ่งให้แบบว่าฟักทองนะทุกคน <laughs> มันต้องฟีเจอริ่ง กะซั้นมันสิบ่ใหญ่ มันจะได้แบบต้องผสมพันธุ์กันด้วย แบบต้องมีอสุจิของแบบว่าดอกฟักทองไปหาตัวผู้ไปหาตัวเมียด้วย กะซั้นลูกก็สิบ่มีแขนมีขา โครโมโซมก็สิบ่ครบ ก็สิปัญญาอ่อน <laughs> กินบ่ได้ มันจะไม่โตนะทุกคน เราก็ต้องฟีเจอริ่งให้เขาด้วย เออ นะ มันก็อธิบายกันไป เบลก็เรียนรู้เลยนะ พี่เตยนี่เป็นครูที่ดีมากเลยเด้อทุกคนค่ะ <laughs> จริงๆ แล้วพี่เตยก็เดินมาที่หลัง เบลก็ชวนพี่เตยเดินมาดูหลังบ้าน เอ้า มันเป็นความภูมิใจอย่างหนึ่ง ไม่ได้อวดนะทุกคน แต่มันเป็นความภูมิใจที่ว่าเราอะสามารถปลูกผักกินเองได้อะ ไม่คิดว่าคนสำมะเลเทเมาอย่างเบลอะ แบบบ่เอาอีหยังเลย มีตั้งแต่เล่นแต่เที่ยวน่ะ จะมานั่งปลูกผักแล้วได้กินปานนี้ติ ขนาดพี่เบลยังงึดเลยนะทุกคน ยังงงเป็นไก่ตาแตก มันทำได้ขนาดนี้จริงๆเหรอ <laughs> ไม่คิดว่าน้องที่แบบว่าโตมาด้วยกันจะแบบว่า เออ มันก็ถึงเวลาจริงๆก็ทำได้อะนะคะทุกคนค่ะ พอเดินมาหลังบ้านเบลก็ชี้ให้พี่เตยดูว่าเบลปลูกนี่ปลูกนั่นปลูกนั่นปลูกนี่นะ เป็นน้องก็อยากอวดแหน่นึง ความภูมิใจว่าแบบความภูมิใจในตัวเราว่าเราทำได้ ไม่ได้แบบว่าจะมาอวดใครว่าเราเก่งเรานู่นนี่นั่นหรอกทุกคน ก็ปกตินี่แหละ แค่เราดีใจก็อยากให้คนที่เรารักดีใจไปกับเราด้วยอะไรอย่างนี้ แค่นั้นเองนะคะทุกคนค่ะ ไอเนี้ยพี่เตยบอกว่าถ้าเขาเริ่มออกเครือแล้วล่ะ เอาเชือกมาผูกให้เขาได้เลย แล้วก็ให้เขาเลื้อยขึ้นไปด้านบน ต้นที่เบลกำลังทำอยู่เนี่ยก็คือบวบงูนะทุกคน มันจะเป็นงอๆ มันจะเป็นลายๆเหมือนงูนะ เว้าเรื่องงูอีกแล้ว เออ บ่พ้นนะ แต่มันอร่อยทุกคน เอาไปลวกใช่ไหม แล้วก็มีน้ำพริกเนี่ย โอ้ย ที่หนึ่งเลยค่ะ แกงอ่อมใส่หน่อไม้ แกงเห็ดเนี่ยมันเลิศมากเลยเด้อ บวบงูเนี่ยนะทุกคน เบลก็ปลูกไว้สามหลุมเนาะ หลุมหนึ่งจะมีอยู่ประมาณสามต้น ขึ้นทุกต้นทุกคน ขึ้นทุกต้นเลยที่เบลปลูกไว้อะ แล้วเขาก็เริ่มแบบว่าแตกยอดแตกเครือ เริ่มมีแขนแล้ว นี่แหละเบลก็เลยจะเอาเชือกฟาง เพราะว่าเครือเขาจะไม่ใหญ่แล้วลูกเขาก็จะไม่หนักมาก ไม่จำเป็นต้องใช้ไม้ก็ได้ เราใช้เชือกฟางแค่นี้ก็อยู่แล้ว เบลก็จะร้อยเชือกให้เขาแบบประสานกันเยอะๆหน่อยทุกคน พอเครือเขามาเราก็จะหมุนเขาให้เขาขึ้นไปด้านบนได้ บ้านหลังเนี้ยที่มันเป็นศาลาอันเก่าใช่ไหม เบลเหลือไว้ด้านบนน่ะ ทุกคนมันเป็นไม้ เบลไม่เอาออก แต่ว่าเบลคิดในใจว่าเบลจะเอามาปลูกแล้วมันให้มันเป็นเครือให้มันย้อยลงมา มันก็น่าจะสวยดี เบลก็เลยเอาเชือกฟางร้อยขึ้นไปด้านบน แล้วก็ให้เขาแบบว่าประคองเขานำเส้นทางเขาอะทุกคนให้เขาแบบว่าเลื้อยขึ้นไปด้านบน มันก็รอดูว่าถ้าเขาโตมาเลื้อยขึ้นไปสุดด้านบนมันจะออกมาเป็นรูปแบบไหน คิดว่าหลายๆคนฟังที่เบลพูดอะคงจะจินตนาการไปกับเบลว่ามันน่าจะย้อยลงมา มันก็น่าจะสวยนะเบลว่านะ ทำตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยมองเห็นหญ้าทุกคนป๊าดหญ้ายังมาขึ้นเร็วแท้เบลก็จัดการดายหญ้าแล้วก็พรวนดินให้ต้น มะเขือกับพริกของเรา ป้าเบลปลูกพริกไว้ตรงนี้นะเยอะมากเป็น 10-20 ต้นเลยทุกคน ต้นมะเขือกับต้น มะเขือพวงอ่ะก็โตแบบสวยงาม มีอยู่ต้นหนึ่งที่มดแดงก็กินต้นไม้เหรอทุกคน เนี่ยต้นที่อยู่มุมติดกับผนังอ่ะมันยอดมันหายไปเลย แล้วเบลเห็นมดแดงไอ้ตัวมดแดงที่กัดแล้วแบบเจ็บๆอ่ะตัวสีแดงนะไม่ใช่ตัวใหญ่นะ แต่มันเจ็บมากทุกคนไอ้ตัวเนี่ยถ้าบางคนแพ้เนี่ยแบบว่าเท้าจะพองเลย โดนกัดตรงไหนก็จะพองเลยนะ เบลเห็นอยู่ว่ามันมาจะเอาอะไรมาใส่มันดีว่ามันจะได้หายไป ต้นมะเขือเบลปลูกไว้กำลังแตกยอดยอดหายเลยตอนแรกเบลนึกว่าหนอนกิน สรุปมดค่ะมดก็กินต้นไม้บัดที่นี่เอามันคักบ่อ๋อไม่เคยเห็นก็ได้เห็นทุกคนค่ะเราก็ดาหญ้าพรวนดินให้เขาดินด้านหลังอ่ะค่อนข้างที่จะร่วนซุยแล้วก็ดาหญ้าง่ายพรวนดินง่ายเนาะเวลาที่เอาต้นไม้หรือต้นอะไรที่มันเกิดลูกมาปลูกตรงเนี้ยมันจะเลิศมากทุกคนแบบผักอะไรก็ดีเหมือนกันป้าเบลบอกนะเมื่อก่อนยายเบลอยู่ข้างหลังนี่แทบจะไม่มีหญ้าปลูกผักกินตลอดทุกคนคิดถึงยายเหมือนกันเนาะแกก็ชอบปลูกผักเบลก็เห็นแกทำแบบนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วก็เลยมีความทรงจำในหัวเวลาที่แบบทำเกษตรก็จำได้บ้างจำไม่ได้บ้างก็ถามพี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยทุกคนถามว่าทำเป็นไหมดาหญ้าอะไรเงี้ยชนะเลิศบอกเลย ถางหญ้ารับจ้างเบลก็ผ่านมาแล้วนะเก็บพริกรับจ้างในตอนเป็นเด็กเนี่ยไปกับเพื่อนข้างบ้านน่ะคุณแม่ที่แกมาทักทายคุยกับเบลอะลูกสาวแกก็รุ่นราวคราวเดียวกันกับเบลเราเป็นเพื่อนกัน เรียนโรงเรียนเดียวกันเรียนโรงเรียนอนุบาลเดียวกันเวลาที่แบบว่า เขาจะเอาเด็กไปเก็บพริกนะทุกคนสมัยก่อนนะหาเงินได้เงิน5 บาทนะโอ้ยสุดยอดมากนะตาเบลให้ไปโรงเรียน2 บาทใช่ไหมได้ไปเก็บพริกได้5 บาทอีกมันก็ได้เยอะนะเก็บพริกอะทุกคนเก็บพริกเนาะก็ไปกับเขาก็ไปตั้งแต่เช้าห่อ กับข้าวห่อแต่ข้าวไปกับข้าวอยู่ที่นู่น ก็ไปกินข้าวที่นู่นใช่ไหม แล้วตอนเย็นประมาณ5 โมงเย็นก็กลับมาถึงบ้าน ก็นั่งรถไถนานี่แหละไปทุกคนไปกับเพื่อนข้างบ้านนี่แหละโอ้เบลก็ไปรับจ้างนะแต่ก่อนนะพอเห็นเงินแล้วรู้สึกดีมาก ทุกคนตื่นเต้น ไม่เน้นเรียนแต่ว่าเน้นแรงงานเน้นได้เงินมันชอบใจมากเลยเวลาที่ไปรับจ้างเราได้เงินนะทุกคนมันได้กินขนมที่เราชอบเราอยากกิน เห็นเงินแล้วมันมีความสุขเป็นอีหยังกับบ่รู้โรคจิต <laughs> ไม่ค่อยชอบเรียนสักเท่าไหร่ แต่ว่าชอบหาเงินทุกคนค่ะทำไปทำมาน้องอนานอนกลางวันทุกคนตื่นแล้วคราวเดียวตื่นแล้วพอลูกตื่นก็ต้องมาเอาใจเขาสักหน่อย นี่แหละ ทุกคนมันบ่ได้เฮ็ดหยังเป็นอันเป็นอย่างหรอกถ้าเรามีลูกเล็ก ก็จะธรรมดาสำหรับคุณแม่เนาะใครๆหลายคนถ้ามีลูกก็จะเข้าใจความรู้สึกเบลเลยว่าเออถ้าลูกตื่นเนี่ยเขาก็แบบแม่อุ้มหน่อยเขาก็อยากจะอ้อน เราก็ต้องแบบกอดหอมให้เขาชื่นใจหานู่นหานี่ให้กิน เข้าห้องน้ำกินน้ำให้เรียบร้อยนะคะ พอเขาอิ่มแล้วเขารู้สึกแบบว่าเออ energy แบบเต็มที่แล้วเขาก็จะไปเล่นตามภาษาเขาแล้วเราก็จะสามารถทำกับข้าวหุงข้าวอะไรอย่างอื่นได้นะคะ ทุกคนค่ะ พี่อดินก็ตื่นก่อนน้องอนานะคะ ทุกคนวันนี้ตื่นมาก็นอนไปเกือบชั่วโมงนะอนาก็นอนไปเกือบชั่วโมงครึ่งเลย ตื่นช้ากว่าพี่ก็เดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กออกมาเรียกหาแม่ แม่ไม่อยู่หน้าบ้านก็อยู่หลังบ้านก็เดินอ้อมเรียกหาอยู่นั่นแหละทุกคน เด็กๆบอกว่าอยากกินโอวัลตินกับนมโรงเรียนเนาะน้องอนาได้นมโรงเรียนมาประมาณ3ถุงเลยนะทุกคนเมื่อวานเมื่อวันศุกร์ที่แล้วก็เอามาใส่ตู้เย็นไว้นี่แหละ ก็เอามาผสมกับนมดีมอลต์เนาะเบลก็ชงประมาณแก้วหนึ่งใช่ไหมแก้วใหญ่ แล้วก็ใส่น้ำร้อนไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ใส่นมอีกถุงหนึ่งมันก็จะ balance กัน มันจะทำให้นมน่ะอุ่น แล้วก็มันจะไม่หวานมากเกินไปเบลก็จะแบ่งครึ่งหนึ่งให้อนาครึ่งหนึ่งให้พี่อดินครึ่งหนึ่งแล้วก็กินกับขนมปัง บางทีก็ปิ้ง บางทีก็ไม่ปิ้งนะคะ ทุกคนค่ะขนมปัง เด็กๆเขาจะชอบมาก อาหารว่างก็ได้กินก่อนนอน กินตอนเช้าเด็กๆเขากินง่าย กินเก่งด้วยทุกคนเนี่ยก็เบลบอกอนาว่าถ้าไปโรงเรียนน่ะ ถ้าครูให้นมอ่ะขอมาเพิ่มด้วยนะเบลบอกลูกจักจำได้บ่ได้ <laughs> เบลก็บอกลูกนะ เอามาแบบถ้าครูให้แบบอันนึงหนูก็ขอเพิ่มไปเลยแบบ2อันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยหนูบอกครู น้องอนาก็แบบโอเคโอเค แต่ว่าบางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้ <laughs> เบลก็บอกลูกเราจะได้ไม่ต้องซื้อก็ขอคู่เพิ่ม เอาไปฝากพี่ฝากอะไรเผื่อ ใครไม่ชอบกินนมหนูก็เอามาเลยนะลูกเบลก็บอกลูกไปอย่างงี้ <laughs> ถ้าโตกว่านี้น้องอนาก็คงจะจำได้ แต่ไม่รู้ของพี่อดินทำไมเขาไม่แจกนะทุกคน ตอนนั้นเคยเห็นเขาแจกอยู่ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาไม่แจกแล้วอะไม่รู้ว่าพี่อดินได้กินนมหรือเปล่า แต่เบลก็ซื้อนมจืดให้ลูกกินอยู่ตลอดนะ ก็คือบาถ้าตอนเช้าก็จะได้กินนมกินข้าวตอนเย็นจะมีนมในตู้เย็นน่ะอยู่ตลอด บางทีก็โฟร์มด บางทีก็ไฮคิวพัทอ่ะที่มันเป็นกล่องสีฟ้าเล็กๆอ่ะเบลก็ซื้อมาติดตู้เย็นไว้ตลอดนะทุกคนให้เขากินเวลาหิวกินกล้วยกินนมก็คือแบบเต็มที่เลยกับการ ที่ลูกอยากกินอะไร ส่วนตัวเรากินหลายก็บ่ได้ค่ะทุกคนค่ะ ขี้โพออก โอ้ย ท้อแท้หัวใจเด้ แต่ว่าก็กินคือเก่าล่ะวะ ยามมันหิวมาวันปอบลงพู้นล่ะ <laughs> ชีวิตอยู่ในบ้านก็ประมาณนี้เลยนะคะทุกคนค่ะ ดูแลลูก ทำงานบ้าน อยู่ใน ปลูกผักไว้กินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ทำงานนอกบ้าน ส่งของออนไลน์เรียบร้อย แล้วก็มาจัดการดูแลลูก วันนี้ก็จะเก็บถ้วยเก็บจานออกไปแช่ แล้วก็เราก็จะล้างนะคะทุกคนค่ะ แล้วเบลซักผ้าไว้เมื่อวาน เด็กๆกินเสร็จก็ให้เด็กๆมาช่วยเก็บผ้าเนาะ สอนเขาตั้งแต่ตอนนี้เลยเนาะทุกคน ทำไปทำมาเดี๋ยวเขาคงจะทำได้เอง แล้วก็จะช่วยเราโดยที่เราไม่ต้องบอกก็ได้นะคะ ก็พี่อดินด้วย อันนาด้วย แรกๆอาจจะแบบว่าตีกันหน่อยนะคะทุกคน แต่ว่าทำไปทำมาเดี๋ยวมันก็ได้ น้องอันนาเขาก็จะเลือกเก็บแต่เสื้อผ้าเขานะทุกคน อันไหนเป็นสีชมพู โอ้ย ชอบมาก เบลจะไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าให้ลูกเป็นสีชมพูหมดแล้วเหรอทุกคน สีอื่นก็บ่อยากใส่เด้ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆจะไม่ใส่นะ จะเลือกใส่ก่อน อันดับแรกก็คือสีชมพู เออ เอาสิ ลูกเบลชอบสีชมพูมาก หัวจรดเท้า ถ้าไปโรงเรียนไม่ได้ใส่สีชมพูก็บ่อยากไปเลยค่ะทุกคน
สำหรับวันนี้เบลก็ลาทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะ ใครสนใจสั่งสินค้าก็ทักเข้ามาหาเบลได้เลยนะคะ ที่ไลน์มาสอบถามเบลได้เลยว่ามีสินค้าอะไรบ้างนะคะทุกคนค่ะ ขอบคุณที่ทุกคนเข้ามาติดตามให้กำลังใจเบลด้วยดีเสมอมา รักทุกคนและก็คิดถึงทุกคนมากๆเลยนะคะ รักษาสุขภาพด้วย ตัวเบลเองก็จะไปพาเด็กๆอาบน้ำแล้วก็เอนจอยอยู่ในบ้าน เพราะพรุ่งนี้จะต้องไปโรงเรียนนะคะทุกคนค่ะ เจอกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ